ถ้าคุณรับรองเองอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเพียงนิดเดียว ผมจะฟ้องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ได้ พยาบาล ให้มีการบันทึกเหตุการณ์ในห้องผ่าตัดทั้งหมดไว้ด้วย
ค่ะอาจารย์
Clamp ค่ะ Suction ค่ะ ก้อนขนาดใหญ่ 20 เซน มีเส้นเลือดเต็มเลย น่าจะ bleed เยอะ
จากใน CT บริเวณรอบก้อนและ uterus มี collateral vessel เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ มีโอกาส bleed ได้สูง คนไข้ underlying เป็น HOCM ค่ะ ถ้ายิ่งเสียเลือดมากจะยิ่งแย่นะคะอาจารย์
ต้องหาวิธีเอาก้อนออก โดย control blood vessel ไม่ให้มัน bleed มากจนเกินไป
สามารถใช้บอลลูนเข้าไปอุดที่ internal iliac artery ได้ครับ
หมายถึงทำ angio emboli ที่ internal iliac artery ระหว่างผ่าตัดออกน่ะเหรอ เป็นไปได้เหรอคะอาจารย์
เป็นไปได้ดีมากโชน มุมมิมโทรตามอาจารย์บอสให้มาทำ angioembolization ที่ OR ตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ